เสนางคบดี เครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดของทหาร สวัสดีครับ ช่วงประวัติศาสตร์ที่สัมผัสได้กับพี่ Dr-Packy EP นี้ พี่จะมารีวิวเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดี ซึ่งเครื่องราชตระกูลนี้เราจะไม่ค่อยได้พบเห็นกันบ่อยนัก เดี๋ยวพี่จะขอเล่าประวัติสั้นๆก่อนนะครับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีนั้น มีการสร้างและพระราชทานมาตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่ 6 โดยพระมหากษัตริย์จะมอบเพื่อความชอบพิเศษที่เป็นประโยชน์ยิ่งแก่ราชการทหาร ไม่ว่าจะยามสงบหรือยามสงคราม ตามที่ทรงพระราชดำริเห็นสมควร โดยสถานะปัจจุบันยังพระราชทานอยู่ และผู้ที่ได้รับจะต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีนั้นจะแบ่งออกเป็น 6 ชั้น และใน EP นี้พี่ก็จะมารีวิวในชั้นที่ 1 ซึ่งเป็นชั้นสายสะพาย เรียกว่าเสนางคบดี มีตัวย่อสอเสือจุดรอเรือจุด ลำดับเกียรติจะอยู่ในลำดับที่ 7 จากลำดับ 36 ชั้น ต่อไปเราจะมาดูกันที่องค์ประกอบของเครื่องราชนะครับ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติรามาธิบดีชั้นเสนางคบดีจะประกอบด้วย 3 ส่วน นั่นก็คือสายสะพาย ดวงตา และดารา โดยสายสะพายจะเป็นสายสีดำ ชนิดไหมขัดมัน มีลายเหมือนลายน้ำ มีความกว้าง 10 เซนติเมตร ความยาว 175 ถึง 180 เซนติเมตร มีริ้วสีแดงกว้าง 2 เซนติเมตร อยู่ใกล้ขอบทั้งสอง ส่วนที่เป็นโบจะผูกเป็นรูปแมลงปอพับเป็น 2 ชั้นซ้อนกัน ตรงกลางโบด้านหน้าจะทำเป็นรูปหมอนนูนขึ้น มีชายคุยถึงฐานโบ และความกว้างของริมโบทั้งสองข้าง 18 เซนติเมตร การสวมให้สวมเฉียงจากขวาไปซ้าย ดวงตาหรือตัวห้อย ในยุคของรัชกาลที่ 6 จะทำด้วยทองคำ แต่ทั้งนี้การจัดสร้างใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 9 จะทำด้วยเงินกะไหล่ทอง โดยดวงตาจะมีลักษณะเป็นรูปไข่ ด้านหน้าเป็นรูปพระปัสุรามาวตารถือขวาน ปราบพญากาลตะวีระยะ อยู่บนพื้นลงยาสีลูกหว้าอ่อน ด้านหลังเป็นอักษรพระปรมาภิไธยย่อ ลล กับเลข 6 อยู่ภายใต้พระมหาพิชัยมงกุฎ ซึ่งหมายถึงสมเด็จพระรามาธิบดีรัชกาลที่ 6 บนพื้นลงยาสีขาวขอบสีขาบ โดยดวงตานี้จะใช้สำหรับห้อยกับสายสะพาย สำหรับดารามีลักษณะเป็นรูปไข่ มีลวดลายเดียวกับบริเวณกลางของดวงตรา แต่จะมีรัศมีเงินใหญ่ 8 แฉก รัศมีทองแฉกเล็กแทรก 8 แฉกเพิ่มขึ้นมา การประดับจะประดับใต้หน้าอกเสื้อด้านซ้าย สำหรับผู้ที่ได้รับพระราชทานจะเข้าร่วมในพิธีเฉพาะหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยจะต้องเข้าร่วมพระราชพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยา การประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีชั้นเสนางคบดี จะสวมเฉพาะงานที่เกี่ยวกับราชการทหาร อาทิเช่น พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตน และสวนสนามของทหารรักษาพระองค์